สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว Gravel นะครับ เป็นตัวละคร Specialist 4 ดาวนะครับ เป็นตัวละครที่ เป็นแนว Fast Redeploy หรือว่าสามารถลงสนามได้รวดเร็วนะครับ หลังจาก เก็บขึ้นจากสนามแล้วเนี่ย จะมีค่า cooldown ในการลงรอบถัดไป รวดเร็วนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ถึงแม้จะเป็น ระดับ ผู้เล่นเก่าแล้วก็อาจจะยังมีหยิบมาใช้อยู่นะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่สามารถ เอามาล่อ damage จากโดรนระเบิดก็ได้นะครับ หรือจากตัวยิงบาซูก้าก็ดีนะครับ อันนี้แล้วแต่เล่นจะเอาไปใช้งาน ตัวละครนี้จะเห็นว่าผมอัพไป ถึง E2 นะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยผมอัดไป M3 เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องอัพขนาดนี้นะครับ เท่าที่รู้สึกว่าใช้งานแล้วยังใช้งานได้ดีก็ไม่ต้องอัพเพิ่มก็ได้นะ ตัวละครนี้มาดูกันที่ trait นิดนึงนะครับ ตรงนี้ติดตัวก็คืออย่างที่บอกว่าลดระยะเวลาในการ redeploy หรือว่าลงสนามใหม่อีกรอบนะครับ ดาวจะลดลง trait talent นะครับ talent จะลด DP ค่าที่ใช้ลงสนามลง1นะครับ แล้วก็ debuff ให้กับ unit ตัวละครอื่นๆเนี่ยที่มีค่า DP ในการลง เท่ากับ 10 หรือว่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 จะได้รับ Defense เพิ่มขึ้นนะครับ ที่ 4% แต่ถ้าเกิดเป็น Potential ครับ Potential 5 นะครับ ก็จะได้ เพิ่มเป็น 6% นะซึ่งอันนี้ก็เป็น buff เล็กๆน้อยๆไม่ได้มีผลอะไร มาดูกันที่ skill ครับ skill 1นะครับ ทั้ง2 skill จะเป็น skill passive เนาะ skill 1จะเพิ่มค่า Defense ขึ้น 340% นะ อันนี้ level 7 นะ เพื่อลงสนามมานะครับ แต่ว่า Defense จะค่อยๆลดลงนะครับ ตลอดระยะเวลา 8 วินาทีครับ ต่อมา skill 2ครับ skill 2เนี่ยจะเป็น skill ที่เขานิยมใช้กันมากที่สุด skill 1จะไม่ค่อยเห็นใครหยิบมาใช้นะ skill 2เมื่อ deploy ลงมาลงสนามแล้วเนี่ย จะมีค่า โล่นะครับ มี shield หรือ barrier นะครับ barrier เท่ากับ 250% นะครับของ max HP อันนี้คือระดับ M3 นะ นี่ 250% ของ max HP นะครับ แล้วก็ ตัว barrier เนี่ยจะค่อยๆลดลงนะครับ ตลอดระยะเวลา 10 วินาที ก็คือพอลงมาปุ๊บหลอด skill หลอด barrier มันก็ค่อยๆค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่าตัวละครนี้สามารถใช้งานยังไงได้นะครับ Paradox Simulation นะครับ ก็เลือกเป็น skill 2ครับ คิดว่า skill level ไหนก็ไม่มีผลกับ Paradox อันนี้ ใช้งานได้เหมือนกัน
早く逃げた方がいいですよ。
敵よ。
ตรงนี้ก็ เดี๋ยวรอตัวนี้พุ่งมานะครับ ระยะแล้วก็ ลง Gravel ลง Gravel ประมาณตอนให้มันชนพอดีนะครับ ให้มารับ damage แทนนะ ก็เอาขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตัว แทงก็แทงไปนะ เหมือนเดิมครับ แต่อันนี้มันจะวิ่งอ้อมแบบซิกแซกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะไปวางไว้ข้างบน ก็เหมือนเดิม รอให้แบบคนเข้าช่องเลยแล้วก็ลงไป
狙って
ให้รับ damage ไปเต็มๆ
いい場所ね。
ไป แล้วก็เอาขึ้นนะครับ ตรงนี้
戦場では
อาดิแกน heal ได้ก็ heal เลยครับ แต่ส่วนของ spot นี่ไม่ต้อง heal นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องเก็บไว้ใช้ wave ถัดไปนะครับ อันนี้เหมือนเดิม แต่อันนี้มันจะวิ่งลงล่างนะ
ここにいたのね。
ต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้า ระยะแล้วก็ ลงได้นะครับ มา
ここにしよう。
แล้วก็เอาขึ้นนะ ตรงนี้ wave นี้เดี๋ยวจะ heal จะใช้ spot heal นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องแทงดาบม่วง
戦場では
ตัวนี้ heal ให้เต็มไปก่อน เพราะหลอด skill มันเด้งเองอยู่แล้ว แต่ spot มันเป็น
ここだよ。
skill แบบ กดใช้แล้ว มัน อยู่
任せる。
เรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็ปล่อย spot tank ไปนะครับ ก็ cruise ก็ยิงไปเรื่อยๆ ส่วนแถวล่างนะครับ พอเข้าระยะแล้วกด
指示に従います。
skill
指示に従 います。それ。
เปิด skill snipe ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีโดรนระเบิดเกิดนะครับ แล้วก็เอา อันนี้ heal อาดิแกนไว้ก่อน
戦場では敵よ。
เอา Gravel มาดึงระเบิดนะครับ
私から逃げられると思ってるの？
ให้มันยิงใส่ปุ๊บเอาขึ้นได้เลย แล้วเดี๋ยว wave ถัดไปจะมีตัวยิงบาซูก้ามา2ตัวนะครับ มา2ตัว แล้วก็โยน Gravel ลงช่องนี้ครับ ให้มันยิงบาซูก้าใส่ทั้งสอง
私はあなたの影。
ก็เอาขึ้นนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้ snipe จัดการไป ไม่ได้มีอะไรมากเลย มาถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยว พอประมาณนี้ เราลง Gravel ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เพราะมันจะเกิด3จุดด้วยกันนะครับ
集え、我が同胞たちよ。
จะมีข้างล่างมาอีกดอกหนึ่งก็เอาขึ้นครับ
指示はあるかしら。
ん？
เดี๋ยวเปิด skill ไปได้เลยนะครับ เห็นเร็วครับ ก็เป็นอันจบนะครับสำหรับ Paradox Simulation
この刃がまだ血を吸い足りないって言ってるわ。
ก็ คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพในการนำ Gravel ไปใช้งานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือ ในเกมที่เราต้องมีการ ดึง skill ของศัตรู ของ monster เนี่ยออกจากตัวมันพวกยิงลูกระเบิดอะไรพวกเนี้ยหรือบางทีอาจจะเอามาเพื่อยื้อเกมนะครับเอา Gravel มา tank ตัวที่มันตีหนักๆเพื่อให้ตัวทำ damage มีเวลาทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวยื้อ อันนี้ก็แล้วแต่จะเอาไปเล่นนะครับก็คลิปนี้ ก็เท่านี้ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ